ทุกข์ชาวไทยสิงขรเพื่อนบ้านเครือญาติ เวทีเสวนา รู้จักเพื่อนบ้านและเครือญาติของเรา ที่พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มฟล.จังหวัดเชียงรายหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือ อยากให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆฟื้นคืนชีวิตหลังจากการถูกสลายให้เป็นแรงงานข้ามชาติไร้ถิ่นฐานไร้รัฐ ผศ.ดร.พลวัฒน์ประภัสทอง ผู้อำนวยการสำนักวิชาศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบอกว่า เราทำงานวิจัยลุ่มแม่น้ำโขงมา 27 ปีอยากให้กลุ่มชาติพันธุ์ฟื้นมีชีวิต พร้อมก้าวไปข้างหน้ากับทุนวัฒนธรรมเรา พร้อมร่วมขับเคลื่อนให้ทุกคนแสดงตัวตนนำทุนวัฒนธรรมไปดำเนินชีวิตได้ ตอนนี้สถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงไปทำให้ต้องเรียนรู้ว่าเปลี่ยนอย่างไรบ้าง จำเป็นต้องแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีนักศึกษาพม่าเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆปีนี้มีกว่า 1,000 คน พื้นที่ชายแดนภาคเหนือของประเทศไทย ตั้งแต่อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ไปจนถึงอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความสัมพันธ์ทางสังคม และวัฒนธรรม ที่ยาวนานกับรัฐฉานในประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ เช่น นอกจากนี้ยังมีการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ เช่นลาหู ละหุ อาข่า ปอเคอ ลีซู ลิสุ ปะลอง แพลง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่อาศัยร่วมกันในพื้นที่นี้โดยการแลกเปลี่ยนและการติดต่อระหว่างชุมชนสองฝั่งชายแดนมีมาช้านาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมการค้าขายและเครือญาติที่เกี่ยวพันกัน สถานการณ์ความไม่สงบในประเทศพม่าที่มีมายาวนานก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ 3 จังหวัด โดยเฉพาะการรุกคืบเข้ามาของกองกำลังว้า United WA State Army UWSA ที่เข้ามาแทนที่กองทัพเมืองไต่ของขุนสาเมื่อกว่า 20 ปีก่อน พร้อมกับการอพยพพลเมืองของตัวเองจากรัฐฉานเหนือ ตะวันออกมาปักหลักแทนท้องถิ่น เดิมทำให้สถานการณ์ชายแดนตอนบนของไทยเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง สังคมไทยควรรู้จักเพื่อนบ้านในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เพราะต่างก็มีวิถีและวัฒนธรรมแตกต่างกันไปการคิดแบบเหมารวม และรวบรัดทำนอง พวกเขาคือพม่าเดียวกัน เป็นความเข้าใจผิดสิ้นเชิงและก่อให้เกิดผลในทางนโยบายที่ผิดเพี้ยนของรัฐไทย เดือนที่ผ่านมามีคลิปข่าวเหตุการณ์เผาหมู่บ้านไทยสิงขรชุมชนไทย ในฝั่งพม่าเป็นคลิปที่ทหารป่าถ่ายไว้ส่งให้ชาวบ้านสิงขรสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของทหารพม่า สิ่งที่ต้องคิดต่อไปคือการช่วยเหลือคนไทยสิงขร รวมทั้งคนไทย อีกจำนวนไม่น้อยในฝั่งพม่าพวกเขากลายเป็นไทย ถิ่นพัดประเทศแม่คือสยามถูกบังคับให้เฉือนพื้นที่ยกให้อังกฤษเมื่อร้อยกว่าปีก่อน วันนี้พวกเขากำลังเดือดร้อนแสนสาหัสรัฐบาลไทยและสังคมไทยจะช่วยเหลืออย่างไร ภาสกรจำลองราชสำนักข่าวชายคอ www.thaisbordernews.in.th ที่ผ่านประสบการณ์ทำข่าวสืบสวนสอบสวนแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างยาวนานเปิดประเด็น รู้จักเครือญาติของเรากรณีไทยใหญ่ ภาสกรบอกอีกว่า ตอนกระแสข่าวเรื่องทหารว่ารุกล้ำชายแดนไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่กำลังดังในช่วงปลายปีที่ผ่านมามีคำตอบของรัฐมนตรีคนหนึ่งรวมทั้งคนไทยอีกจำนวนไม่น้อยเห็นทำนองว่าทหารว่าเขาก็อยู่ของเขาดีๆแล้วไปยุ่งกับเขาทำไม หลายคนมองไม่เห็นความแตกต่างกันระหว่างว้ากับไทยใหญ่ มองว่าทั้งสองกลุ่มคือพม่าเหมือนกันไทยใหญ่ซึ่งมีกองทัพเมืองไตยึดครองและเคลื่อนไหวอยู่แนวชายแดนด้าน3จังหวัดภาคเหนือของไทยมาก่อนปี 2539 ก่อนสิ้นอิทธิพลไปพร้อมๆกับการวางอาวุธของขุนสา หลังจากนั้นทั้งพม่าและจีนสนับสนุนให้กองกำลังว้ามายึดพื้นที่ชายแดนบริเวณนี้แทนทั้งที่ฐานที่มั่นเขตปกครองพิเศษว้าอยู่ในรัฐฉานด้านที่ติดกับจีน แสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ที่เขาวางกันไว้กว่า2 ทศวรรษ ปัจจุบันทั้งภัยยาเสพติดภัยความมั่นคงภัยจากสแกมเซ็นเตอร์มากมายทั่วภาคเหนือเพราะแหล่งผลิตยาเสพติด แหล่งอาชญากรรมได้รับการปกป้องจากกองกำลังติดอาวุธ คำถามสำคัญมีว่าเมื่อมีโอกาสสังคมควรเลือกเพื่อนบ้านได้ไม่ใช่หรือ หมู่บ้านสิงขรชุมชนไทยในเขตตะนาวศรีของพม่าปัจจุบันอยู่ฝั่งประเทศพม่าชายแดนด้านจังหวัดประจวบชาวบ้านเป็นคนไทยผู้สำเนียงปักใต้ย้อนเหตุการณ์สลดใจเมื่อครั้งถูกเผาเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์คนไทยสิงขรที่หนีมาอยู่ตามบ้านญาติฝั่งไทยทำอะไรไม่ได้มากกว่ากอดกันร้องไห้ ชาวไทยสิงขรมีกว่า100ครอบครัวเด็กๆที่พูดภาษาไทยกว่า200คน กระเจิงกันไปคนละทิศ และทางคนที่เข้ามาอาศัยญาติในไทยต้องอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆตำรวจก็บอกว่าเขาเป็นพม่าพออยู่ในพม่าพวกเขาก็ถูกมองว่าเป็นไทยพอกะเหรี่ยงรบกับพม่าบ้านสิงขรตกอยู่ระหว่างเขาควายซวยทั้งขึ้นทั้งล่อง ภาสกรมองว่ารัฐบาลไทยควรสนใจและใส่ใจอย่างน้อยเด็กๆ200คนควรได้มีที่เรียนชาวบ้านสิงขรทุกคนควรได้รับการดูแลพวกเขาคือคนไทยที่โชคร้ายถูกเฉือนออกจากแผ่นดินแม่เมื่อร้อยกว่าปีก่อนในยุคของนักล่าอาณานิคม สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ควรมีนโยบายเชิงรุกตลอดชายแดนตะวันตกเต็มไปด้วยเครือญาติของเราอย่าปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวจากผลของสงครามในพม่า